ได้เวลาเปิดประชุมนะคะ หมอก็จะทำหน้าที่เลย ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรืออาจจะมีเลทบ้างเป็นบางวัน หมอจะให้ความรู้สลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ละวันนะคะ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้าประชุมวันนี้ ท่านที่เข้าประชุมวันนี้นะคะ ท่านมีปัญหาอะไร อยากทราบอะไร ท้ายๆรายการเราจะมาถามตอบกันนะคะ ปัญหาต่างๆ ช่วงแรกนี้หมอจะพูดถึงเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนะคะ ว่ามีคุณสมบัติอย่างไร ที่มาที่ไปอย่างไร แก้ปัญหาสุขภาพของท่านได้อย่างไร เครื่องสำอางทำไมถึงทำให้ท่านสวยได้ อาหารเสริมแต่ละตัวทำไมถึงทำให้ท่านสุขภาพดีได้ ด้วยวัตถุดิบตัวไหนที่ทำให้สามารถที่จะดูแลสุขภาพของท่านได้นั้น หมอก็จะมาแจงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนะคะ เรื่องที่สองนะคะ พูดถึงเรื่องของเทคนิคการทำธุรกิจ PMK ทำอย่างไรให้ประสบผลสำเร็จ ทำอย่างไรให้มีรายได้เข้ามาทุกวันนะคะ ประมาณ สิบ นาที เรื่องที่สามนะคะ ก็เป็นเรื่องของแผนการตลาดนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที เรื่องที่สี่ สรุปการประชุมนะคะ หลังจากนั้นก็ท่านที่เข้าประชุมต้องการจะแสดงความคิดเห็นอะไร หรือว่าต้องการที่จะแชร์ประสบการณ์อะไร ก็เรียนเชิญช่วงนั้นได้เลยนะคะ หรือว่าท่านสงสัยอะไรตรงจุดไหนนะคะ ท่านก็สามารถที่จะสอบถามได้นะคะ ท่านต้องการอะไรบ้าง ท่านอยากจะได้ ท่านอยากจะรู้อะไร ท่านต้องการอะไรในบริษัท PMK ของเรา ซึ่งเป็นบริษัทที่มีแต่ให้และอยากจะช่วยเหลือผู้ที่ต้องการจะมีรายได้ ต้องการจะมีงานทำ ต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดี PMK ของเรามีจุดประสงค์อย่างนั้นจริงๆ จึงได้มีการประชุมทุกวัน ท่านใดว่างนะคะ ก็เข้ามาฟังได้ทุกวันเลยนะคะ ช่วงเช้าเวลา แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงครึ่งนะคะ ส่วนช่วงกลางคืนนะคะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันเลยนะคะ ถ้าท่านใดว่างนะคะ ก็ขอเรียนเชิญเข้ามาฟังในกลุ่มได้เลยนะคะ ตามเวลาที่แจ้งไป กลุ่มหมอปรียาภา PMK Live นะคะ มารับฟังสาระดีๆ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ดีๆ รวมทั้งข้อมูล แล้วก็สินค้าที่ให้ประโยชน์กับสุขภาพของท่าน สินค้าที่จะทำให้ท่านมีรายได้ประจำนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้แหละค่ะนะคะ แล้วก็เริ่มต้นเราก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ที่จะให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังในการประชุมครั้งนี้อย่างมีคุณภาพนะคะ ว่าหมอพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง ให้ความรู้อะไรบ้าง ให้สาระอะไรบ้าง จะมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง จะมีรางวัลอะไรบ้างสำหรับท่านที่เข้าประชุม เมื่อท่านสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามหมอได้เลย หมอก็อยู่ตรงนี้คุมรายการประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็บอกต่อสำหรับผู้ที่ประสงค์อยากจะเป็นนักธุรกิจกับ PMK นะคะธุรกิจของเรานี่มีอาหารเสริมเครื่องสำอาง สมุนไพรสำหรับสุขภาพนะคะสำหรับความงาม แล้วก็สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของจะทำอย่างไรจะมีรายได้เดือนละเท่านั้นเท่านี้เข้ามาฟังทุกวันทุกวันได้รู้รายละเอียดของบริษัท PMK หมอก็จะมาเล่าให้ฟังแต่ละวันก็ไม่ได้ซ้ำกันนะคะ เช้านี้อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งตอนกลางคืนไปทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่แผนการตลาดนั้นหมอจะนำเข้าการประชุมทุกวันโดยการสรุปที่สำคัญสำคัญ หรือบางวันอาจจะให้เต็มข้อมูลทั้งหมดเลย แต่จะใช้เวลายาวนิดหนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าจะฟังแบบละเอียดนะคะ แต่ถ้ารับฟังแบบสรุปให้เนื้อหาพอประมาณ ให้จำได้ง่ายๆที่ท่านจะไปเสนอกับผู้บริโภคของท่านนะคะ หรือว่าตัวแทนของท่านนะคะ หรือว่าท่านนำไปปฏิบัติเองแล้วแต่ท่านนะคะ ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่การประชุมเลยนะคะ